รื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ณนครปาลีบุตรซึ่งได้รับสมญานามว่าเมืองแห่งดอกไม้ยามเช้าเวลาเดินบิณฑบาตได้ปรากฏพระภิกษุณีผู้สิ้นอาสวะเป็นพระอรหันต์ทั้งสองรูปกำลังเดินสำรวมกันโคจรบิณฑบาตรับอาหารจากผู้มีจิตศรัทธาองค์แรกนามว่าโพธิ องค์ที่สองนามว่าอิสิทาสีหลังจากฉันภัตตาหารล้างบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อได้ที่ปลอดผู้คนทั้งสองท่านก็นั่งสนทนากันด้วยโวหารแห่งธรรมตามประสาพระอรหันต์ดังนี้พระภิกษุณีโพธิกล่าวเริ่มขึ้นเป็นเชิงตั้งคำถามว่าแม่เจ้าอิสิทาสีดูหน้าตาแม่เจ้าแล้วก็ยังอ่อนเยาว์ยังสาวอยู่ แม่เจ้ามองเห็นโทษอะไรหรือจึงออกบวชในศาสนาของพระบรมศาสดาเล่าตรงนี้ดิฉันขอแทรกนิดหน่อยนะคะสมัยนั้นเนี่ยภิกษุณีเขาจะเรียกแทนกันว่าแม่เจ้าอย่างถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเรียกกันว่าคุณแม่หรือคุณแม่ชีพระภิกษุณีอิสิทาสีเมื่อถูกถามเช่นนั้นด้วยความฉลาดในการแสดงธรรมแทนที่ท่านจะตอบคำถามตรงๆท่านก็กล่าวว่าแม่เจ้าโพธิขอท่านโปรดฟังเรื่องราวของข้าพเจ้าเถิดจากนั้นท่านก็เล่าเรื่องราวให้พระภิกษุณีโพธิฟังเป็นนิยายชีวิตจริงดังนี้ตัวท่านอิสิทาสีเองถือกำเนิดในครอบครัวมั่งมี บิดาของท่านเป็นเศรษฐีใหญ่จัดได้ว่ามีหน้ามีตาในสังคม เนื่องจากท่านเป็นบุตรีเพียงคนเดียวของครอบครัว จึงเป็นที่รักที่โปรดปรานของบิดายิ่งนักการต่อมาได้มีเศรษฐีที่มีฐานะเท่าเทียมกันส่งคนมาขออิสิทาสีเพื่อให้เป็นสะใภ้บิดาของท่านเนี่ยก็ตกลงยกให้ชีวิตการเป็นสะใภ้ของท่านนั้นนับว่ายากมากที่ผู้หญิงในยุคปัจจุบันจะสามารถทำได้นั่นคือการกราบเท้าพ่อแม่สามีเช้าเย็นทุกวันมีความเกรงใจต่อญาติและคนสนิทของฝ่ายสามียิ่งนักต้องหุงหาทำกับข้าวเลี้ยงดูสามีอย่างกับทาสก็มิปานเมื่อจะเข้าไปนอนร่วมห้องกับสามีก็ต้องล้างมือล้างเท้าเดินประนมมือเข้าไปหาสามีต้องแต่งตัวให้สามีทาเครื่องประทินผิวให้กระทำดุจสาวใช้เลยทีเดียวท่านหุงหาทำกับข้าวล้างจานเองขยันไม่เกียจคร้านทำทุกอย่างเองประหนึ่งมารดาเลี้ยงดูบุตรคนเดียวของตนเองกระนั้นมีความจงรักภักดีอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เคยล่วงละเมิดศีลแม้ข้อเดียวอยู่ต่อมาไม่นาน2 เดือนเห็นจะได้อยู่ๆสามีของเธอเนี่ยก็เกิดอาการเกลียดชังเธอรังเกียจไม่อยากที่จะอยู่ด้วยก็เลยไปบอกมารดาของตนว่า ไม่อยากจะอยู่กับอิสีทาสีแล้วพ่อแม่ฝ่ายสามีก็เลยเรียกไปถามว่าทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเหตุใดลูกชายตนถึงเกลียดชังนางขนาดนั้นนางก็ตอบว่าไม่ได้ทำอะไรผิดพ่อแม่สามีก็เลยเสียใจเป็นทุกข์แต่ด้วยความที่รักบุตรชายของตนเองก็เลยบอกให้อิสีทาสีกลับไปหาสกุลเดิมของตนแล้วพ่อแม่ของสามีคนนั้นเนี่ยก็เลยไปหาหญิงใหม่มาแต่งงานกับลูกชายตนพออิสีทาสีกลับมาอยู่บ้านไม่นานนักพ่อก็จับแต่งงานกับหนุ่มเศรษฐีคนใหม่อีกแต่คนนี้รวยน้อยกว่าคนก่อนอยู่ด้วยกันแค่เดือนเดียวก็ขอเลิกกับอิสีทาสีด้วยเหตุผลเดียวกันว่าเขาเกลียดอิสีทาสีซึ่งอาการเกลียดเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลว่าทำไมจึงเกลียดไม่อยากอยู่ด้วยทั้งๆที่นางก็ปฏิบัติดูแลเขาอย่างดีไม่ต่างจากสามีคนแรกหลังจากเลิกล้างจากสามีคนที่สองผู้เป็นบิดาเนี่ย คงอยากทดสอบอะไรบางอย่างวันหนึ่งก็เลยเรียกเอาชายขอทานที่เดินผ่านหน้าบ้านมาให้มาแต่งงานกับอิสีทาสีชายขอทานก็เหมือนหนูตกถังข้าวสารแต่อยู่มาแค่ครึ่งเดือนก็เกิดอาการเดียวกันคือ เกลียดอิสีทาสีไม่อยากจะอยู่ร่วมด้วยทั้งๆที่ท่านอิสีทาสีเนี่ยก็ปฏิบัติดูแลเขาไม่ต่างจากสามีคนที่หนึ่งและคนที่สองเขาก็เลยไปขอกะลาและเสื้อผ้าเก่าๆของเขาคืนท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดาก็อนุญาตให้ขอทานเนี่ยหนีไปได้อิสีทาสีคิดมากจนอยากปลิดชีวิตตัวเองเลยทีเดียวแต่เช้าวันหนึ่งเมื่อมองเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าชินทัตตา เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านจึงคิดอยากจะบวชเป็นพระภิกษุณีได้นิมนต์ท่านขึ้นบ้านแล้วถวายภัตตาหารให้ท่านแล้วเมื่อท่านฉันเสร็จก็เลยแจ้งความประสงค์ที่อยากจะบวชพร้อมกับขออนุญาตบิดาท่านเศรษฐีเนี่ยก็ห้ามไม่ให้บวชโดยบอกว่าลูกจะทำบุญมากเท่าไหร่ก็ได้พ่อไม่ว่าอย่าไปบวชเลยนะท่านอิสีทาสีก็เลยร้องไห้พร้อมกับประนมมือแล้วให้เหตุผลว่าพ่อจ๋าลูกทำบาปมามากแล้วลูกอยากไปชำระบาปนั้นเสียให้หมด ขอพ่อจงอนุญาตเถิดด้วยความรักที่มีต่อบุตรสาวท่านเศรษฐีจึงยินยอมอนุญาตพร้อมกับอวยพรให้ลูกสาวโชคดีได้บรรลุโพธิญาณและเข้าถึงพระนิพพานตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ท่านจึงกราบลาบิดามารดาไปบวชเป็นพระภิกษุณีหลังจากบวชแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมใช้เวลาเพียง7วันเท่านั้นก็บรรลุเป็นพระอรหันต์และได้วิชา3คือมีความรู้วิเศษ3ประการคือ 1. ระลึกชาติย้อนหลังได้ 2. รู้ที่เกิดของสัตว์ทั้งหลาย 3. รู้วิธีการที่ทำให้อาสวะกิเลสสิ้นไปจากจิตของตนในความสามารถข้อที่1นั้นท่านสามารถระลึกชาติย้อนหลังได้ถึง7ชาติพอท่านระลึกชาติได้ก็เลยทราบว่าทำไมเมื่อชาตินี้เมื่อท่านแต่งงานกับชายใด ก็ต้องถูกทิ้งทุกครั้ง ท่านก็เลยเล่าให้แม่เจ้าโพธิ พระอรหันต์อีกท่านฟังดังต่อไปนี้ ภพชาติที่ทำกรรมเนี่ย ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นชายหนุ่มช่างทองคนหนึ่ง มีฐานะร่ำรวยมาก แต่มัวเมาในกามทำชู้กับภริยาของคนอื่น เมื่อตายไปก็ต้องไปตกนรกเป็นเวลานาน จากนั้นก็ไปเกิดเป็นสัตว์ที่ถูกตอนเสมอ เมื่อมาถึงชาตินี้เกิดเป็นคน แม้จะร่ำรวยมาก หน้าตาสะสวยมาก เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติทุกอย่าง ก็ยังต้องผิดหวังกับความรักทุกครั้งไป ซึ่งผลกรรมทั้งหมดก็มาจากการประพฤติผิดในกาม แอบมีความสัมพันธ์กับคนรักของผู้อื่น นี่แหละค่ะท่านทั้งหลาย การผิดศีลข้อ 3 นั้น ตอนทำเนี่ยท่านอาจจะสนุก แต่ตอนที่ท่านรับกรรมนั้น ท่านจะทุกข์เหมือนกับไฟแผดเผาใจ ดังนั้นท่านทั้งหลายที่ปรารถนาในความรักที่ดี ควรรักษาศีลข้อ 3 ให้เคร่งครัด เพื่อที่จะได้เป็นกุศลในการดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิต ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์ และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน หมายไทม์คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี